ไอการดูจิตเนี่ย จริงจิตเนี่ยมันเป็นตัวที่ ที่มันเกิดตรงนั้น เราก็ดูตรงนั้นเนี่ย แต่หารู้ไม่ว่าจิตมันมีเบื้องหลังอีกกันนั้นอีกนะมันมีเบื้องหลังกว่านั้นอีกมันต้องดูอีกทีหนึ่ง ดูดูเบื้องหลังมันต้องมีเหตุนะอยู่ๆจิตที่จะเกิดตรงนั้นกิเลสมันเกิดที่จิตเนี่ยมันต้องมีเหตุเบื้องหลังอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นเบื้องหลังก็คือกาย สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นผู้ มีคนอื่นมาประทุษร้ายเรา นะ สมมุติว่าคนอื่นเนี่ยมาฆ่าเรา มาทำร้ายเรา ไอ้คนเนี้ยมาฆ่าเราเนี่ย ปรากฏว่าเราก็จับมันได้ เพราะมันจะทำร้ายเรา เราก็ ดูคนนั้นต่อสู้คนนั้นเลย เราเราเอาแก้ปัญหาตรงนั้น แต่หารู้ไม่ว่าคนที่จะทำร้ายเราจะมาฆ่าเรานั้นน่ะ เราไปดูสนใจเขาเนี่ย ดูดูตรงๆเหมือนจะถูกแต่มันไม่ถูกไม่ถูกตรงไหนเพราะไอ้คนที่จะทำร้ายเราเนี่ยมันถูกจ้างมาอีกทีหนึ่งเข้าใจไหม เพราะมันมีเบื้องหลังว่ามันรับจ้างมาแล้วจะมาทำร้ายเรา เหมือนมือปืนรับจ้างแบบนี้เนี่ย ไอ้คนที่จ้างนั้นน่ะตัวร้ายที่สุดใช่ไหมเขาไหมเขาเรียกว่ามันมาจากเหตุนั้น ไอ้คนเนี้ยมันรับจ้างมา เราก็ดูมันระดับหนึ่งพอแต่ต้องดูเบื้องหลังของมันว่าไอ้คนรับจ้างนั่นแหละไอ้คนที่จ้างมานั่นแหละ มันอยู่เบื้องหลังไอ้คนที่ถูกจ้างนี่อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นเราต้องดูเบื้องหลังว่ามันมีเหตุอยู่ไอ้คนที่ทำร้ายเนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูเราโดยตรง แต่คนที่เป็นศัตรูคือคนที่จ้างวานมาอีกทีหนึ่ง อย่างเนี้ย คือคือคือทุกกิเลสเนี่ยมันเกิดที่จิตก็จริงแต่มันมีเบื้องหลังที่กาย กายนั่นแหละคือเป็นผู้รับจ้างมาเออเป็นผู้จ้างมา จ้างจิตออกมาออกอาการอีกทีหนึ่ง เข้าใจไหม อันนี้หมายถึงว่าในในวงการของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันมีสองแง่คนหนึ่งสอนให้ดูลมหายใจบ้างดูจิตบ้างอันเดียวกันนะลมหายใจกับจิตเนี่ยแต่อาตมาทำไมต้องสอนกาย มุมมองมันไม่เหมือนกัน เพราะเราดูที่ว่าอารมณ์มันเกิดที่จิตจริงแต่ มันมาจากกายโน่น กายเป็นผู้ จะว่าจ้างแต่ไอ้จิตเนี่ยเป็นผู้รับจ้างมาเกิด กิเลส นะ มันเป็นลักษณะมันสองทอดอะ เราเคยได้ยินไหมว่าทุกข์ทั้งหลายเกิดแต่เหตุมันต้องมีเหตุนะ เมื่อเหตุดับทุกข์นั้นก็ดับถ้าเกิดว่าคนนั้นไม่จ้างมาไอ้คนทำร้ายก็ไม่มาหรอก เราก็ไม่ต้องเป็นอะไร นะที่มันมาคือมันรับจ้างมานี่ก็คือยกตัวอย่างว่า ไอ้คนรับจ้างมานั่นคือจิตคนที่จ้างมาคือกาย มันมองต่างกันตรงนี้ จึงว่าอาตมาจึงสอนกายแต่คนอื่นเขาสอนจิตกันไง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามาตีแผ่ว่า มันมีสองกรณีที่คนเถียงกันในเรื่องการประพฤติปฏิบัตินะ เพราะเรื่องนี้ก็เถียงกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว แต่พระเจ้ายังอยู่ก็เคลียร์ให้แต่พระเจ้าไม่อยู่เลยใครจะเคลียร์ นี่คือปัญหานะ อีกในกรณีหนึ่งนะ เราต้องการมะม่วงแล้วเราก็ไปปลูกต้นมะม่วงไว้ แล้วเราต้องการผลมัน เราก็พยายามที่จะมองยอดมันเสมอว่าผลมันจะออกมาเมื่อไหร่ มองแต่ยอด ทีนี้คนคนนั้นบอกว่าผลมันอ่ะมันออกที่ยอดนะเราก็ รดน้ำที่ยอดสิ รดน้ำใส่ปุ๋ยที่ยอดเลยมันจะได้ออกผลตรงนั้น โยมว่าถูกไหม มันต้องรดน้ำที่โคนใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เราต้องรดน้ำที่โคนใส่ปุ๋ยที่โคนของมัน แต่หวังผลที่ปลาย ถ้ามีคนที่สามมาเห็นเนี่ย นะไอ้คนอื่นมาเห็นเนี่ยบอกว่าคุณจะโง่ไปหรือไม่ คุณรดน้ำที่โคนเราไม่ต้องการที่ได้มะม่วงที่โคนนะ เราต้องการได้มะม่วงที่ยอด เราก็ต้องรดน้ำที่ยอดสิ ใส่ปุ๋ยที่ยอดเลยจะไปรดที่โคนทำไม โยมว่าคนนี้จะพูดถูกไหม ไม่ถูก ก็ทำนองเดียวกันว่ากิเลสมันเกิดที่จิตเนี่ยคุณก็ดูจิตพี่จะไปดูกายทำไม จิตเนี่ยมันยอดมัน โคนมันเนี่ยกายนั่นแหละ เข้าใจไหม นี่คือการมุมมองนะ ฉะนั้นจึงว่าไอ้คนก็บอกว่าจริงเราลดน้ำที่โคนเราดูแลโปนคนที่โคนเนี่ยแต่เราก็หวังผลที่ปลายไม่ต้องไปดูแลยอดมัน ดูแลโคนมันอย่างเดียว เดี๋ยวดูแลโคนมันแล้วเนี่ย ปลายมันก็จะออกลูกออกดอกออกผลให้เรา ดีเอง ไอ้คนนั้นบอกว่าไม่ถูกรดน้ำที่โคนไม่ได้ต้องรดที่ปลาย อย่างนี้แหละมันจึงว่ามันมีปัญหาตรงนี้แหละ เพราะว่าเขาบอกว่า ผลมันไม่ได้ออกที่โคนมันออกที่ปลายก็ดูที่ปลายสิ ซึ่งนั่นคือปลายเหตุโคนคือต้นเหตุจิตก็เหมือนกินเหมือนกันจิตเนี่ยอาการเกิดกิเลสมันปลายเหตุ แต่ต้นเหตุมันคือกายนี้ ยกตัวอย่างนี้ก็เริ่มเห็นชัดขึ้นมาแล้วว่าทำไมต้องพิจารณากาย ก็เรียกว่าจิตเป็นปลายนะกายเป็นโคน นะกายนี่เป็นโคนมันจิตเป็นปลายกายเป็นโคน คนมันต้องมองนะไม่ใช่มองช็อตเดียว อ้าวยกตัวอย่างให้อีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่าเรามีผื่นคัน ผิวหนังเนี่ยเราพุพองขึ้นมา เราก็เอายามาทา ทามันก็ไม่หาย นะ เพราะอะไรเพราะ ผื่นคันที่โผล่ขึ้นมาผิวหนังของเรานั้นมันมาจากเลือดลมของเราเป็นพิษ เป็นเชื้อ แล้วเขาก็ให้ยาของเรามาเนี่ยให้มาเนี่ยให้มาทานยา หมอก็ให้ยา มาทานนะเราก็ทานเข้าไปในท้องเลย ไอ้คนหนึ่งมาบอกว่าคุณจะโง่หรือเนี่ย ก็คุณเป็นแผลที่ผิวหนังคุณจะไปกินยาเข้าในท้องมันจะแก้ถูกหรือ โยมว่าไง <laughs> ถ้ามันแผลมันตุ่มมันอยู่ผิวหนังก็รักษาผิวหนังนั่นที่ จะไปกินยาเข้าไปในท้องทำไมมันคนละเรื่องนะ โยมว่าอะไร เรื่องเดียวกันใช่ไหมล่ะ เพราะอะไร เพราะการกลืนยาเข้าไปในท้องนั้นหมายถึงกาย ต้นเหตุมันไง แต่ผิวหนังที่ผุพองนั้นมันปลายมันปลายเหตุฉะนั้นการที่คนเราดูจิตนั้นดูปลายเหตุหมดเลย สรุปแล้วคือดูปลายเหตุแต่คนดูกายนี่คือต้นเหตุ เพราะอะไรเพราะพระเจ้ากล่าวว่าทุกข์ทั้งหลายเกิดแต่เหตุมันต้องมีต้นเหตุดิปฐมเหตุอ่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าอาตมาสอนดูกาย แต่มันจะแก้ที่ใจนั่น เหมือนรดน้ำที่โคนหวังผลที่ปลาย นั่นเอง นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าอุปมาให้เห็นภาพว่าทำไมอาตมาสอนดูกายทั้งๆที่กิเลสมันเกิดที่จิต จิตใจเรามันเกิดกิเลสแต่ทำไมต้องมาดูที่กายก็เท่ากับว่าเราได้มะม่วงต้องการมะม่วงแต่เราต้องดูรอยที่โคน ซึ่งเราก็ไม่ได้กินโคนแต่มะม่วงก็ไม่ได้ออกที่โคน แต่มันออกที่ปลายนั่นแหละแต่โคนมันเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่จะไปหาปลายไงมันเป็นต้นเหตุนั่นเองนะ ก็ขอให้เข้าใจนะว่าทุกคนเนี่ยที่อาตมาสอนพิจารณากายเนี่ย เราแก้ที่ต้นเหตุแล้วเราจะมาแก้ที่ต้นเหตุ เราทานยาเข้าไปในท้องเนี่ยเราแก้ที่ต้นเหตุ เราจะไม่แก้ที่ปลายเหตุ ซึ่งการเห็นจิตเห็นใจที่มันมีคิดมันนึกมันมีกิเลสนั้นมันปลายเหตุ มันไม่ใช่ต้นเหตุ เราจะไปดูตรงนั้นไม่ได้นั่นมันปลายเหตุ เราต้องไปดูที่ต้นเหตุสิ เอาสมมติว่าเอาอีกเรื่องหนึ่ง สมมติว่าเรามีก๊อกน้ำนะ เราก็เอาสายยางไปเสียบ สายยางนั้นยาวถึงสิบเมตร นะ แล้วเราก็เปิดก๊อก แล้วเราก็น้ำก็ไปโผล่สายยาง อันไหนคือต้นเหตุของน้ำ ก๊อกน้ำใช่ไหมล่ะ อันไหนคือปลายเหตุ โน่นปลายสายยางโน่น น้ำมันออกตรงโน้นถ้าคนหนึ่งก็บอกว่าน้ำมันออกตรงสายยางก็แก้ตรงสายยางนี่สิ จะแก้ที่ก๊อกทำไม โยมว่าไง มันมีต้นเหตุมันมีปลายเหตุอยู่ ฉะนั้นมันมีทุกข์และมีเหตุของทุกข์อยู่ ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากร่างกายนี้แต่อาการมันออกที่ใจโน้น นะเป็นละพอละเนาะยกตัวอย่างเยอะแล้ว ก็เป็นอันว่าเขาสอนดูใจนั่นคือปลายเหตุหมดเลย แต่อาตมาสอนดูกายคือต้นเหตุ ของการดู นะ ก็เลยว่า ต่างคนต่างเข้าใจไม่เหมือนกันแล้วก็แยกให้เห็นเลยว่าเข้าใจแบบนี้แหละ นะคนอื่นเข้าใจอย่างนั้นเราเข้าใจอย่างนี้ แต่เรามองเนี่ยเรามองถึงเหตุมันอีกทีหนึ่ง สมมติว่ายุงกัดเรา นะ เราจะมาแก้ที่ยุงกัดเนี่ยไม่ได้ต้องแก้ที่กะโหลกกะลาด้วยที่มันเพาะยุงนั่นเนี่ยมันมีเหตุตรงนั้น อันนี้ก็ยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งละนะเราจะมาแก้นี่มันปลายเหตุหมดเลย เอาเป็นว่าการดูกายนั้นเราจะแก้ที่ปลายเหตุได้เพราะกายเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง ก็เลยเป็นที่มาว่าทุกคนต้องดูกายนี้ ก็เลยเป็นที่มาของการเจริญสติปัฏฐานสี่ การดูกายนี้แม้แต่เราจะเข้าใจว่า ร่างกายไม่ใช่ของเราไม่มีตัวตนเป็นของว่างเปล่าเป็นของอนัตตาก็จริง แต่เมื่อใดเราเข้าใจก็เข้าใจไปมันไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น นะเหมือนคนขอทานเข้าใจเงินล้านไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นแต่เราต้องเห็นแจ้ง เราถึงจะมีผลสิ่งนั้นด้วย ฉะนั้นจึงว่าเราต้องทำให้แจ้งต้องเห็นแจ้งถึงจะมีผล ไม่ใช่เข้าใจอย่างเดียว นะเอาเป็นว่าทุกคนก็เริ่มเข้าใจตรงนี้ว่าทำไมอาตมาสอนให้เห็นตัวเอง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วการเห็นตัวเองก็เลยเกิดขึ้น นะ แต่ทีนี้บังเอิญบังเอิญว่าจิตเราเนี่ยไปเห็นแต่ผู้อื่นมาซะเยอะเลย การเห็นตัวเองเลยไม่มีสักอย่างเลยเริ่มจากศูนย์เลย มันเป็นเหตุมาแล้วมันเป็นของที่มีมาแล้วว่าจิตเราตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไปเอาเขามาช่างตั้งเยอะ จนที่ว่าเราไม่เคยมองตัวเองเลยเลยนี่ ไม่เคยมองเลย นะ พุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ก็ดีต้องเห็นแจ้งตัวเองทั้งนั้น จึงว่าพระบวชมาเนี่ยแทนที่พระเจ้าจะมองสอนไปดูจิตสอนดูลมหายใจพระเจ้าไม่สอน สอนดูผมขนเล็บฟันหนัง เห็นไหม ทั้งที่เราก็เห็นเล็บเห็นฟันเห็นหนังอยู่ แต่ทำไมพระเจ้าต้อง ต้องมองมองดอกมามองอีก ก็เห็นด้วยตาเนื้อมันไม่สำเร็จประโยชน์ไง ต้องเห็นด้วยตาในอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ว่าเห็นผมใครเห็นเล็บเห็นขนเห็นผมใครเห็นผมขนเล็บฟันหนังตัวของเราเอง บางคนบอกว่าไปเห็นผมคนอื่นเล็บคนอื่นฟันคนอื่นมันมีทางบรรลุหรอก ช่างตัดผมก็บรรลุหมดแล้วสิช่างทำฟันหมอทำฟันก็บรรลุกันหมดแล้วสิ มันจะเห็นอะไรนะมันไม่มีอะไรหรอกเห็นอย่างนั้นไม่ไม่มีผลอะไร เราต้องเห็นตัวของเราเองเท่านั้นไม่สามารถจะเห็นคนอื่นแล้วบรรลุได้ อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยถ้าเราจะเห็นผมขนเล็บฟันหนังด้วยตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลย จริงอยู่เราเห็นด้วยตาเนื้อก็ไม่สำเร็จประโยชน์อีกเราส่องกระจกก็เห็นหมดแหละ ก็ไม่สำเร็จอีกแหละ นะ เราต้องเห็นตัวเองร่างจริงนี้ ร่างเดียว บางคนบอกว่าเห็นตัวเองสองร่างได้ไหม เห็นตัวเองอยู่ข้างนอกอีกร่างหนึ่งนอนตายยาวเหยียดเหยียดยาวอยู่ เห็นตัวเองเน่าอืดข้างหน้าเห็นตัวเองเนี่ยผุพองแล้วก็เป็น เอ่อเป็นกระดูกเป็นเส้นเอ็นเป็นเป็นฝุ่นเป็นละอองสลายไปได้ไหมไม่ได้ อันนั้นเป็นภาพตั้งไว้ลอยๆ มันเป็นภาพจินตนาการขึ้นของจิตโดยภายนอก คือเรื่องนี้เนี่ยเราจะไม่เอาจิตไว้ข้างนอกไม่เห็นตัวเองแม้แต่ตัวเองก็ไม่ไว้บ้านนอกเออข้างนอก เราจะต้องให้เห็นร่างจริงเท่านั้น ร่างเดียว ร่างปัจจุบันเท่านั้นนะ เพราะอะไรเพราะเราเห็นร่างเราเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจิตมันออกอายตนะ นะ ถือว่าการออกอายตนะนั้นมันต้องผ่านวิญญาณก่อนวิญญาณเป็นผู้หลอกหลอกหลอนเราอีกทีหนึ่ง วิญญาณมันหมายถึงว่าถ้าจิตเราออกทางตาทางหูเนี่ยเขาเรียกว่ามีวิญญาณ ไปทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณไปทางหูโสตะคานะชิวหากายมโน ก็เลยว่าจิตของเรานั้นไปทางตาหูเนี่ย มันเป็นวิญญาณฉะนั้นเราจินตนาการอะไรข้างนอกไม่ได้เลย มันจะทำให้วิญญาณหลอกเราอีกทีหนึ่ง วิญญาณเป็นตัวหลอกเรานะ ทำให้เราไม่รู้เห็นความจริง เราจะต้องเห็นตัวเองเนี่ยโดยไม่ผ่านวิญญาณ ก็หมายถึงเห็นตัวเองไปเลยไม่ผ่านตาหูเลยไม่ผ่านจมูกเลยลิ้นกายใจเลย ก็เลยเป็นที่มาว่าเวลาเราเห็นตัวเองอยู่เนี่ยเท่ากับเราปิดหูปิดตาได้แล้วปิดวิญญาณได้แล้ว แต่เมื่อใดภาพคนอื่นปรากฏเนี่ย จิตเรามีวิญญาณแล้วจิตเราผ่าน วิตาหูแล้วนั่นเอง เอาเป็นว่าถ้าปิด ตาหูเนี่ยก็คือเห็นตัวเองอยู่ถือว่าปิด เห็นผู้อื่นถือว่าเปิดนั่นเอง เราจะต้องเปิด เราต้องปิดตัวเองซะ นะ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะมาเห็นตัวเอง เราจะมาแก้กิเลส เราจะเห็นตัวเองด้วยอะไร หลายคนก็บอกว่าด้วยสมาธิ เราทำสมาธิแล้วไปเห็นตัวเองเนี่ย อาตมาบอกได้เลยว่าไม่สามารถจะเห็นได้ เพราะอะไรเพราะสมาธิเลยตัวเองไปแล้วมันลึกไป นะ เราเลยตัวเองไปแล้วมันมันเลยไปออกไปข้างนอกมันไม่เห็น เออเลยเลยไปข้างในไม่ใช่เลยข้างนอกนะ จิตเราคิดถึงผู้อื่นเนี่ยเลยไปข้างนอก จิตเราเนี่ยเข้าสมาธิเขาเรียกว่าเลยไปข้างใน ออกไปหาผู้อื่นก็เลยไปนอก เข้าสมาธิก็เลยไปไหนเลยตัวเองหมด นะ เราจะต้องเอาจิตปกตินี่แหละ ที่จะเห็นตัวเองได้ด้วยจิตปกตินี่เอง จิตของเราเนี่ยให้เห็นตัวเองในภาวะจิตปกติ เขาจึงเรียกว่าเจริญสติ สติหมายถึงจิตปกติ แต่ถ้าจิตลึกไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสมาธิ แล้วมันจะเลยตัวเองมองไม่เห็น จึงเป็นที่มาว่าเวลาเราเข้าสมาธิเนี่ยจิตเราถึงได้ว่างเนี่ย ว่างนั้นหมายถึงว่า มันเลยตัวเองไป เปรียบเหมือนว่าบุคคล บุคคลที่แหงนบนท้องฟ้าเนี่ยเขาก็จะเห็นแต่ความว่าง ทั้งๆที่ว่าเท้าเขาเนี่ยติดอยู่พื้นดิน เขาจึงไม่เห็นพื้นดินเลย นะสมมติว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยแหงนขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยเขาก็จะเห็นแต่ความว่างท้องฟ้า ทั้งๆที่ว่าเท้าเขายืนอยู่บนพื้นดิน การแหงนบนท้องฟ้านั้นเหมือนกับว่า เราทำสมาธินั่นเอง มันเห็นแต่ความว่าง นะ ฉะนั้นคนที่แหงนขึ้นท้องฟ้ามีแต่ความว่างนั้นนะไม่ใช่ว่าเขาจะว่าง ตาเขาเห็นในความว่างนั้น จึงไม่มีผลอะไร แต่ตัวของเรานั้น ในในในขณะเดียวกันเนี่ย เขา ก้มหน้าลงไปเนี่ยเขาเห็นแต่พื้นดิน นะ เขาเห็นแต่พื้นดิน เห็นพื้นดินนั้นก็ยังไม่เห็นตัวเองอยู่ดี นะ แหงนขึ้นบนท้องฟ้าก็เห็นฟ้าแหงนลงต่ำก็เห็นแต่ดินก็หมายถึงว่าเข้าสมาธิก็เห็นแต่ความว่างออกสมาธิก็เห็นแต่ผู้อื่นไป แต่ตัวเองยืนอยู่บนดินตัวเองก็ไม่เห็นตัวเองอยู่ดี นะมันเป็นลักษณะนั้น การจะเห็นตัวเองนั้นเราต้องเห็นด้วยจิตปกตินี่เองเขาเรียกว่าเจริญสติปัฏฐาน ฉะนั้นเท่ากับว่าการทุกคนจะเห็นตัวเองได้เนี่ยทุกคนจะต้องเห็นด้วยสติ ไม่สามารถจะเห็นด้วยสมาธิและคนที่ฝึกสมาธิมาเนี่ยก็เป็นอันว่าฝึกมาแล้วเอามาใช้การเห็นไม่ได้ ถ้าจะเห็นตัวเองก็เป็นลักษณะนิมิตไปข้างนอกเนี่ยได้ มันจะเป็นลักษณะนิมิตอันนั้นก็ไม่ดีนะ นิมิตเนี่ยมันเป็นการภาพที่เปิดเกิดเกิดภาพที่มัน มันเกิดขึ้นมันเปิดขึ้นเนี่ย เหมือนกับแวบหนึ่งอ่ะมันก็เป็นภาพเห็นอสุภะอะไรทำนองนั้น แล้วมันก็หายไป นะมันแวบขึ้นมาแล้วมันก็หายไปภาพอย่างนั้นเขาเรียกนิมิตนะ นะ นิมิตเนี่ยมันเกิดจากการทำสมาธิอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดละนะ แต่ ถ้าคนไหนไม่ทำสมาธิก็เป็นความคิดไป แต่ทีนี้เวลาเห็นตัวเองเนี่ยเราจะเห็นด้วยความคิด นะความคิด ซึ่งไม่ใช่นิมิตแต่ความคิดเนี่ยมันเห็นผู้อื่นนั้นไม่ได้ต้องเห็นตัวเอง เอาเป็นว่าเราจะเห็นตัวเองด้วยจิตปกตินี่เอง อันนี้จิตปกติแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยมันมีความดำริผิดมาก่อน ดำริผิดหมายถึงยังไงหมายถึงว่าจิตเราเนี่ยดำริแต่หาผู้อื่นดูตลอด ดำริที่จะคิดถึงคนอื่นอยู่เนืองๆความดำรินั้นเป็นความดำริผิด นะ ความดำรินั้นเป็นความดำริผิด ไปหาคนอื่น เราจึงว่า ให้จิตของเรานั้น สร้างความดำริอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมา ก็คือความดำริที่จะคิดถึงตัวเองขึ้นมา ก็เลยเป็นที่มาของว่า ระหว่างจิตเราคิดถึงผู้อื่นนั้นเป็นเป็นของที่มีอยู่แล้ว ระหว่างจิตหนึ่งเราจะคิดถึงตัวเองที่กำลังจะสร้างขึ้นมา เราสร้างจากศูนย์เลยนะ เราจะคิดถึงตัวเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มศูนย์เลยนะไม่ไม่มีไม่ไม่ได้กันไม่ไม่ได้สร้างมาก่อน เราจึงสร้างความเห็นตัวเองขึ้นมาเริ่มจากศูนย์ขึ้นมาก่อน ก็เลยเป็นความเพียรสี่ประการนั้น นะ อันนี้หมายถึงว่าเราจะต้องเห็นกายเนี่ยต้องมีขั้นตอนนี้ก็เรียกว่ามรรคนั่นเองเรียกสติปัฏฐานสี่เรียกว่า ความเพียรสี่อย่างนั่นเองนะก็คือว่าหนึ่งเราจะต้องตัดจิตของเรานั้น ไม่ให้คิดถึงใคร สองเราจะนำจิตของเรานั้นมาพิจารณากายของเรานั้น ให้เห็น สามเราจะรักษาภาพเราไว้ เมื่อเห็นภาพเราแล้วเนี่ยเราจะรักษาไว้ไม่ให้หาย ให้พิญโยภาพให้ปรากฏอยู่เสมอ สี่ เราจะปิดหูปิดตา จมูกลิ้นกายใจให้หมดเลย เท่ากับว่าเราระงับจิตของเราไม่ให้ไปคิดถึงใคร และก็ตาหูที่เราได้มาตั้งแต่เกิดมาเราระงับหมดเลย